คุณอนุทินชาญวีรกูลอธิบายอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องที่บอกว่ามีชื่อของคุณอนุทินเนี่ยอยู่ในรายชื่อหมวดหมู่บุคคลแสวงหาประโยชน์โดยแอบอ้างสถาบันนะซึ่งมีการบอกว่าเอกสารฉบับนี้ เป็นประมาณการภัยคุกคามด้านความมั่นคงในราชอาณาจักรรอบหนึ่งปีห่วงเวลาหนึ่งตุลาคมหกเจ็ดถึงสามสิบกันยายนหกแปดเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับคุณอนุทินตอบดังนี้ครับ
ผมเพิ่งดูฟังข่าวเมื่อเช้านะครับแต่ยังไม่เห็นเอกสาร แต่ก็คงจะต้องเดี๋ยวอาจจะต้องมีการขอไปนะเพราะว่าผมเป็นรองประธานกอรมน ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ผมยังไม่เคยได้ยิน เรื่องนี้ในการประชุมจริงๆผมก็ไปประชุมกอรมน แทบทุกครั้งยกเว้นครั้งล่าสุดไม่ได้ไป นะครับก็เดี๋ยวก็คงจะต้อง สอบถามแต่ว่าก็ยืนยันว่าสำหรับตัวผมเองผมผม อย่าบอกว่า เคยแอบอ้าง หรือว่ามีการแอบอ้างเลยนะครับ แค่คิดก็ไม่เคยคิดอยู่แล้วแล้วก็ไม่มีความจำเป็นใดๆใน หน้าที่การงานของผมที่ผมจะต้องไปแอบอ้างสถาบัน เพราะว่าผมก็ก็ มีความจงรักภักดี ในสายเลือดอยู่แล้ว ถ้า จะบอกว่าผมมีความ รู้สึก อะไรกับสถาบัน สูงสุดของประเทศผมก็ตอบได้อย่างเดียวว่าผมมีความจงรักภักดีที่จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง นะครับเทิดทูน แล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของทุกพระองค์ตลอดมาแค่นั้นเอง นั้นอย่าเอาไปเกี่ยวข้องกับการเมือง หรือว่าไปเกี่ยวข้องกับ วิธีการทำงานหน้าที่การงานของผมไม่มีความจำเป็นใดๆเลยที่จะต้องไปแอบอ้างนะครับ
อืมนะครับช่วงนี้คุณอนุทินนี่
อืม อ่า ครับ
มีเรื่องมาเยอะหน่อยนะฮะทั้งเรื่องในกระทรวงเองทั้งเรื่องอื่นๆด้วยนะครับ